มาครับวันนี้ดูให้จบคลิปนี้ 1 วันกับน้าแจ่ม AZC Original มีอะไรน่าสนใจเร้าใจโคตรเด็ดโคตรเฟี้ยว วันนี้เสียงท่อ AZC มีให้ฟังเพียบมากมาย 1 2 3 4 5 งานเทอร์โบ AZC มีให้ลง 2 คัน Civic FE ชุดใหญ่ชุดเต็มชุดแต่งหน้าหลังความแรงเบรกเบิกชุดใหญ่ งานติดฟิล์ม งานสีที่นี่เป็นอู่สีด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้ เดี๋ยวมีให้ชมนะครับ งานคาร์บอนฝากระโปรงแล้วที่สำคัญ Jazz GK Accord G10 Civic FC FK City พันเทอร์โบอันนี้ขาดไม่ได้ แล้วก็งาน service เปลี่ยนถ่ายของเหลวลูกค้ามีใครบ้างแบตเตอรี่แผ่นใต้ท้องผ้าเบรกของซิ่งออยกงออยเกียร์มีครบ คลิปนี้ดูให้จบบอกเลยโคตรเฟี้ยวไป เริ่มมาตั้งแต่คันแรกครับ โอ้โห ชุด combo ชุดใหญ่นะครับ กันชนหน้ากันชนหลัง FL5 นะครับข้อกระจกคาร์บอนหางหลังคาร์บอนไฟท้ายซิ่งนะครับ ไฟหน้าซิ่ง ฝากระโปรงงาน AZC นะครับ บอกเลยครับว่าตอนนี้ของมาแล้วแล้วก็ท่อตรงรุ่นและที่สำคัญเบรก AP Racing งาน OE การันตีแบบแท้ตลอดยุคการใช้งานนะครับมาแบบนี้ข้างหน้า 6 pot จาน 355 มิลลิเมตรจานเป็นเกรด high carbon และลายแท้ต้องแบบนี้ย้ำรอบที่ 128.5 นะครับว่า AP Racing ต้องหน้าตาแบบนี้นะครับ จัดทรงออกมาสีเนียนๆสีปราบเซียนนะครับ สีนี้ทำที่ไหนไม่เหมือนด้านข้างไม่เนียบผิวสีไม่เรียบนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่เงาไม่ฉ่ำไม่เข้ารูปแบบนี้มา AZC นะครับ งานแท้ต้นตำรับฝาทรงนี้ต้อง AZC Original นะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าแน่นๆ รวมงานคุณภาพไม้ชมทั้งญี่ปุ่นยุโรปนะครับ ไม่ต้องห่วงดูให้จบแต่ก่อนไปกดหัวใจให้กันด้วย เป็นยังไงครับเสียงแบบนี้หนวกหูไหมถ้าหนวกหูเบาลำโพงลงมา แต่ว่าถ้าไม่หนวกหูฟังกันไปยาวๆ เพราะว่าเดี๋ยวมีเสียงท่อให้ฟังกันด้วยนะครับ จัดครบชุดฮะล้อนะครับเวกวิวนะครับเบรก AP สตัดปรับเกลียวนะครับเน้นนุ่มและดูทรงดู fitment แล้วยางราคาโปรคินโตตัวนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้ม หางหลังงานคาร์บอนทรง RS เนียบๆแบบนี้และไฟท้ายซิ่งตอนนี้ขายดีจริงๆครับบอกเลยนะครับราคาไม่ต้องพูดเยอะนะครับเต็มที่ก็เท่าที่อื่นเขานะฮะเราลดได้เราก็ลดท่านไหนเราไม่ลดก็บอกเลยว่าของเราดีกว่าแล้วด้านหลังท่อออกกลางเนี่ยเยอะแล้วคันนี้เลือกเป็นท่อออกซ้ายขวาปลายไทเทเนียมแท้ฟังเสียงครับผม ไปกันต่อยังอยู่กับ Honda นะครับส่วนรถแบรนด์อื่นดูให้จบบอกเลยว่าครบแน่นอนคันนี้ล้อยางสตับปรับเกลียวและเบรก CTSV แท้แต่ดูให้ดีคันนี้ไม่ทำเป็น Brembo ด้วยแล้วก็จานเป็นคาร์บอนโอ้โหสุดจริงๆนะครับยางเลือกเป็น Continental MC7 ตัวนี้ผมแนะนำมาเป็นปีๆแล้วนะครับเบรกคาร์บอน ราคาเร้าใจย้ำแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยว่าเบรกคาร์บอน AZC มีราคาเราให้แล้วแท้ทั้งระบบนะครับแหมแต่คนเราเนี่ยบางทีเนาะก็ติดที่แบรนด์คันนี้เขาบอกไม่เอาเลยเขาเอาปั๊มเป็นโลโก้เดิมๆของแท้แบบนี้แล้วจานคาร์บอนแบบนี้เลยนะครับนะฮะใครสนใจทักมาบอกเลยว่าเติมเรื่อยๆยังอยู่กับ Honda ครับ City พันงานถนัดล้อยางสตัดปรับเกลียวและเบรก AP Racing 23,500 ท่อปลายไทเทเนียมแท้ตัวนี้ 6,500 นะครับ เบรกของกำลังมาแล้วนะครับ4 pot ที่หมดไปนะครับทยอยกันจองเข้ามาได้เลยนะครับบ้านเขียวผมลงช่องทางไว้ให้แล้วนะครับหรือสงสัยคอมเมนต์ไว้คลิปนี้ผมบอกเลยนะ10 นาทีเต็ม ใครดูไม่จบพลาดฟังเสียงท่อกันหน่อยว่า 6,500 เพราะแค่ไหน อ่ะไปกันต่อเสียงท่อออกกลางนะครับปลายไทเทเนียมแท้ฟังกันหน่อยครับ อ้าวยังไม่หมดมา HRV กันบ้างคันนี้ทำท่อออกคู่นะครับฟังเสียงกันหน่อยครับผมฮะว่ารอแค่ไหน เป็นยังไงครับท่อ AZC มา Accord G10 แหมช่วงนี้ Accord G10 กลับมาแต่งกันเรื่อยๆนะครับชุดแต่ง AZC รอบคันนะครับไม่ต้องพูดเยอะ แพงแต่สวย หล่อแตกต่าง 30,000 นะครับสำหรับ G10 ผมบอกราคาชัดๆเลยใครอยากขายถูกใครอยากขายแพงช่างคุณงานที่นี่ 30,000 รอบคันสวยมีเอกลักษณ์แบบนี้ต้อง AZC Original แต่สงสัยนิดนึงครับคันนี้ครับทำขนาดนี้แล้วฮะทำไมท่อยังไม่ทำครับแม่อ่ะงานเทอร์โบครับไม่ต้องพูดเยอะอันเนี้ย อาทิตย์หนึ่งออกอาทิตย์ละ 4-5 คันอยู่แล้ว AZC Turbo นะครับออโต้ไส้เดิมไล่ข้าง AZC ม้าแท้ไม่มั่วแรงตรงปก 59,000 นะครับนิสสันมาร์ชเกียร์กระปุก AZC Turbo วิ่งเป็นยังไงไปหาคลิปดูบางคนบอกม้าแค่นี้มันจะแรงเหรอนะไปดูไลฟ์สดผมในบ้านฟ้านะครับบอกเลยว่าสุดทุกคันส่วนงานจูนก่อนหลังแรงม้าเราเปรียบเทียบให้ชัดเจนโบซิ่ง downpipe 6,000 ผมบอกราคาเลยโบ AZC เริ่มหมื่นกว่าโบซิ่ง 25,000 นะครับคันนี้จบน้ำมัน E20 ส่งม้าแท้แรงตรงปกให้ 170ถึง180 ม้านะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์ความแรงมาชมครับคันนี้นะครับน็อตล้อ AZC โคตรแพงนะครับ 3,500 แต่สุดนะครับหม้อน้ำซิ่งอินเตอร์ซิ่งนะครับที่เดียวจบเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนแบตเตอรี่เรามีหมดนะครับออยเกียร์ของที่ขาดไปผ้าเบรกของมาแล้วเมมโบแท้หลอดไฟหน้าสว่างกว่าเดิม LED ครบแผ่นใต้ท้องซิ่งลิ้นบางลิ้นหนามาที่นี่มีหมดแผ่นใต้ท้องแบรนด์ร็อกการ์ดนะครับผมบอกเลยว่าดีสุดๆนะครับส่วนรถยุโรป จะทำแรงจะ service ที่นี่รับหมดนะครับมีอาการมาอาการมากอาการน้อย จอดที่นี่จบทุกคันเปลี่ยนเทอร์โบรถเป็นสายพานตันสายพานซึมอะไรต่างๆ AZC รับจบหมดนะครับเราไม่ใช่แค่ร้านแต่งรถเรา service ด้วยนะครับและในระหว่างรอนะครับก็นั่งกันไปแบบนี้นะครับน้ำมันเครื่องกับที่ผู้บริหารมานะครับก็มาแจกธงแจกทองขายดีเนาะมีเกมให้เล่นมีน้ำให้กินมีกาแฟให้ทานนะครับอย่างงานเคลือบแก้วนะครับงานติดฟิล์มนะครับอาจจะวันเดียวจบลูกค้าก็สามารถมานั่งรอได้เลยนะครับเรามีหลายแพ็กเกจแต่ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าเคลือบแก้วเกรดต่ำเราไม่ได้ทำจริงๆนะครับเรายังคงใช้เกรดพรีเมียมระดับ 9H ถึง 10H อยู่ที่แพ็กเกจนะครับส่วนไอ้เคลือบแก้วแบบของปลอม 3,000 4,000 ไม่ต้องมาถามนะครับที่นี่ไม่ทำทำแต่แท้เท่านั้นนะครับหลักพันมีจริงครับแต่แบบ 3-4 พันเอาน้ำยาตัวเหมือนน้ำยารีโหลดมาเช็ดๆอ่ะไม่ใช่ AZC ครับเราขายคุณภาพและการดูแลหลังการขายนะครับใครบอกว่า เคลือบแก้วหมดยุคแล้ว อย่าไปฟังเพราะผมทำทุกอย่างอู่สีผมก็ทำเคลือบแก้วผมก็ทำแรปใสกันรอยผมก็ทำนะครับติดฟิล์มเซรามิกฟิล์มมีหมดเพราะนั้น เวลาที่คุณถามที่นี่คุณได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับการแนะนำของเราคือการแนะนำที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่การตลาดเราแนะนำสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับลูกค้าคุณจะเป็นรถญี่ปุ่นคุณจะเป็นอีโคคาร์ไปจนถึงรถยุโรปแบบนี้ ของที่เราเลือกให้ต้องคุ้มค่าเงินที่สุดนะครับแล้วรอบดึก ร้านปิด4 ทุ่มใครมาหลัง4 ทุ่มบอกได้นะครับบอกได้นัดได้เลยอย่างเงี้ยอย่างคันเนี้ย3 ทุ่มแล้วเข้ามานัดไว้ล่วงหน้าเราก็ลุยไปจนถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนอยากทำอะไรถ้ามาดึกเกิน4 ทุ่มแจ้งกันก่อนนะครับเปิด 10 โมงครึ่งนะครับปิด4 ทุ่มหลัง4 ทุ่มนัดล่วงหน้าจัดให้ไม่ใช่ปัญหานะครับ AZC มาง่ายๆนะครับอย่างงานแบบเนี้ยนะครับ มาได้เลยเบรก AP Racing เลือกได้ทุกสีงานสีอย่างนี้นัดล่วงหน้า30 วันนะครับผมเป็นอู่สีเบอร์ต้นของประเทศไทยแน่นอนสวยๆฉ่ำๆราคาเร้าใจแบบนี้ 30,000 กว่าเท่านั้นนะครับและที่สำคัญครับ นัดล่วงหน้ามัดจำคิว 2,000 30 วันเข้าทำได้เลยใช้เวลาทำเร็วสุด6 วันช้าสุดไม่เกิน2 อาทิตย์สีเซ็ตตัวแล้วมันจะใสลึกแบบนี้ครับย้ำงานสี อย่าดูแค่รูปถ่าย ต้องดูด้วยตาของท่านเองครับผม บอกเลยว่าสุด โอเคครับ ใครดูจบปรบมือเลยนะครับ คุณแข็งแรงมากนะครับ ดูจบคุณจะได้รู้ว่าที่นี่น้าแจ่มมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกครับ มาง่ายๆ ขึ้นทางด่วนลงด่านศรีสมาน สงประพาดอนเมือง มาไม่ยาก คุณไม่รู้สิว่าแถวนี้มีอู่ดีๆ ให้คุณใช้บริการน้าแจ่ม AZC รอคุณอยู่ เปิดทุกวัน 10 โมงครึ่ง ปิด 4 ทุ่มนะครับ อย่าลืมฮะ ดูจบแล้วกดหัวใจให้ผมหน่อย คอมเมนต์ไว้ผมตอบเอง หรือถ้าตอบไม่ทันใจหน้าโปรไฟล์ผมมีทิ้งไว้บ้านเขียว แล้วเราคุยกัน สวัสดี